สวัสดีครับ อันนี้คือวิธีแก้เป๋าตัง version สิบห้าจุดสี่จุดศูนย์ นะครับ สำหรับคนที่ต้องสแกนหน้าใหม่นะครับ และไม่สามารถเข้าเป๋าตังหรือกรุงไทยได้นะครับ อันดับแรกนะครับ ไปที่ค้นหาก่อนนะครับ ไปโหลด Telegram ก่อนนะครับ กดติดตั้งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วกดเปิดเลยนะครับ กด Start Message นะครับ Continue นะครับ กดอนุญาตนะครับ ไปที่คันที่ขั้นบนนะครับ พิมพ์ ที เอช Thailand นะครับ พิมพ์ Thailand แล้วกดติดเข้าไปครับ โอเค แล้วก็ใส่เบอร์อะไรก็ได้ครับ ที่มี เอส เอ็ม เอส ส่งไปได้นะครับ อันนี้เบอร์ผม เก้าห้า หกสองแปดเจ็ดศูนย์สามสาม และกดลูกศรเลยครับ กด Yes ครับ Continue ครับ กดอนุญาตครับ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า สี่แปดหกหกศูนย์ สี่แปดหกหกศูนย์ อ่า มันก็จะเข้ามาหน้าหน้า Telegram นะครับ อ่า และพิมพ์ค้นหานะครับ พิมพ์ แอดนะครับ อ่า แล้วก็ B boy ตัวใหญ่ E N Z เบนนะครับ แอดเบน สองห้าสามสี่ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า แล้วกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทักมาหาผมครับ ทักมาหาผมนะครับ อ่า แบบนี้ พอทักเข้ามาเสร็จปุ๊บ อ่า ผมก็จะส่งไฟล์สองตัวนี้นะครับ อ่า จะส่งไฟล์สองตัวนี้มาให้นะครับ Keybox กับ Manager นะครับ Keybox ก่อนเลยนะครับ กดอันดับแรก กดข้างบนนะครับ อ่า แล้วไปที่ดาวน์โหลด ไฟล์นะครับ เฉพาะครั้งนี้ Telegram นะครับ อ่า Keybox มาแล้ว คราวนี้กดย้อนกลับนะครับ อ่า คราวนี้ไปกดที่ เอ็ม ที ทีนึงนะครับ อ่า กดดาวน์โหลดนะครับ อ่า กดดาวน์โหลดอีกที กดเฉพาะครั้งนี้ Telegram อ่า อันนี้มาแล้วนะครับ บางอันน่ะ ถ้าอันนี้ยังไม่มารบกวนไปโหลดอีกทีหนึ่งนะครับ กดย้อนกลับ กดย้อนกลับ แล้วกดอีกทีหนึ่งครับ กดดาวน์โหลด อ่า แล้วกดดาวน์โหลดครับ เฉพาะครั้งนี้ Telegram อ่า คราวนี้มันจะถ้ามันขึ้นรูปบอทแบบนี้คือมาแล้วแน่นอน อันนี้ปัดทิ้งนะครับพี่ ไปที่ Play Store ก่อนครับ อันดับแรก รูปคนขวามือครับ Play Protect ครับ และกดสวิตช์ข้างบนนะครับ กดปิดนะครับ อ่า ปัดทิ้งนะครับ และกดค้างที่ Play Store ครับ ตัว I ครับ ที่จะเก็บข้อมูลครับ จัดการข้อมูลครับ และกดลบครับ และปัดทิ้งนะครับ คราวนี้ไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์ส่วนตัว ไฟล์ อ่ารายการดาวน์โหลดครับ Telegram ครับ อ่า มันจะเขียนว่า เอ็ม ที Manager นะครับ อย่างนี้กดติ๊กเข้าไปเลยครับ กดติดตั้งนะครับ กดเปิดนะครับ อ่า มันก็จะมาหน้านี้นะครับ กดอนุญาตนะครับ อ่า Load and Agree นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่า และกดตรงไหนของหน้าจอก็ได้นะครับ กด กดค้างนะครับ แล้วก็ อ่าแป๊บนึงนะครับ กดค้างแล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนขึ้นอย่างนี้ครับ อ่า เลื่อนขึ้นอย่างนี้ครับ อ่า เลื่อนลงครับตัวที อ่า แล้วกดที่สามขีดซ้ายมือครับ root directory นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่า โอเค แล้วก็มาทางขวานะครับ กด data นะครับ อ่า หา data นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่า อ่ากด กดเข้าไปที่ data อีกทีหนึ่งครับ อ่า โอเค และไปหาคำว่า เอ ดี บี นะครับ อืม และไปที่ Tricky Store นะครับ อ่า มันก็จะเป็น อ่า อ่า แฟ้มแบบนี้นะครับ เสร็จ คราวนี้มาทางซ้ายนะครับ เมื่อกี้เราดาวน์โหลด กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ Telegram ครับ อ่า และไปกดค้างที่ Keybox นะครับ กดค้างนะครับ ให้มันขึ้นหน้านี้นะครับ กดค้างนะครับ แล้วไปที่ More ครับ อ่า แล้วกดโอเคครับ กดอนุญาตครับ แล้วกดโอเคอีกทีหนึ่งครับ อ่า แฟ้มจากทางนี้ก็จะย้ายมาอยู่ทางนี้นะครับ คราวนี้คราวนี้ไปที่ อ่า Target นะครับ อ่า เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น อ่า ต้องใส่คำสั่งเข้าไปนะครับ C O M จุด K T B จุด C U S T O M E R com จุด K T B customer นะครับ com จุด K T B customer เสร็จแล้วกดจุดอีกทีหนึ่งครับ คิว อาร์ อ่าแบบนี้นะครับ com จุด ktb จุด customer จุด คิว อาร์ นะครับอ่าแล้วก็กดตรงลูกศรข้างล่างนะครับเว้นบรรทัดอีกบรรทัดหนึ่ง อ่าโอเค คราวนี้พิมพ์คำว่า k t b c s อืม จุด จุดทีเดียวนะครับเนี่ยครับ k t b c s จุด n e t b a N K อย่างนี้นะครับ เค ที บี ซี เอส จุด netbank นะครับ อ่าพอเสร็จปุ๊บกดตรงข้างบนเลยครับที่เป็นรูปแฟ้มอย่างเงี้ยครับกดเข้าไปเลยครับอ่ามันจะเซฟแล้วนะครับ อ่าพอเซฟเสร็จปุ๊บกดย้อนกลับนะครับพี่ อืมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแล้วกดเลื่อนลงอีกทีนึงครับอ่าเรียบร้อยนะครับพี่แล้วกด target อีกทีนึง กดเลื่อนลงไปอีกทีนึงครับไปดูคำสั่งที่เราใส่ไว้อ่าเรียบร้อยนะครับเราสั่งคำใส่คำสั่งของแอปเป๋าตังค์กับกรุงไทยไว้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ปัดแอปทิ้งนะครับพี่ ปัดทิ้ง กดไปที่ Play Store นะครับ อ่าเริ่มต้นใช้งานนะครับ กดตกลงนะครับ อ่ากดไม่นะครับ รูปคนขวามือครับ Play Protect ครับ และกดเปิดนะครับ อ่ากดย้อนกลับนะครับพี่ไปที่รูปคนขวามืออีกทีครับ การตั้งค่าครับ อ่าเกี่ยวกับนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับอ่าอุปกรณ์ผ่านการรับรองแล้วกดอัปเดต Play Store ทีหนึ่งครับแล้วกดรับทราบครับ แล้วติ๊กตรงเวอร์ชัน Play Store นะครับกดติ๊กเยอะๆเลยนะครับ ให้มันขึ้นว่าตอนนี้ไม่จำเป็นคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ เสร็จ เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับกดคำว่าทั่วไปนะครับ ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอปนะครับกดติ๊กเข้าไปครับ ตรวจสอบความสมบูรณ์นะครับกดเข้าไปเลยครับ อ่ากดปิดนะครับอ่าเสร็จแล้วปัดทิ้งครับ อ่าแล้วก็ เข้าเป๋าตังค์ได้เลยครับ กดถัดไปนะครับอ่าพอดีผมยังไม่ได้ปิดเน็ต อ่ากดถัดไปนะครับ ยินยอมครับกดยืนยัน อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เข้าเป๋าตังค์ได้เรียบร้อยนะครับถ้าเข้าหน้า โอ ที พี แบบนี้คือเข้าเป๋าตังค์ได้เรียบร้อย โอเคครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ